เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ความรักของคุณใน 72 ชั่วโมงต่อจากนี้เป็นอย่างไร จะมีความรักใหม่นะ คุณจะพบรักใหม่ คุณจะเจอความรักใหม่นะคะ เป็นคนที่โดดเด่น คนคนนี้อาจจะหน้าตาดี มีเสน่ห์นะคะ มีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงในระดับไหนนะ ในแบบของเขาถ้าเขาทำธุรกิจ ก็จะเป็นคนที่มี ชื่อเสียงทางธุรกิจ ทางโซเชียลนะคะ อาจจะชอบเสียงเพลง ชอบร้องเพลง มีความเป็นเดอะสตาร์ค่ะ หน้าตาดี คนคนนี้จะมากับพรหมลิขิต มากับโชคชะตานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่ เหมือนแบบ โชคชะตาเขานำพามาให้คุณได้เจอนะคะ หรือความรักใน 72 ชั่วโมงเนี่ย คุณจะได้พบรัก มีเกณฑ์ว่าจะพบรักกับคนอายุน้อยกว่า ซึ่งความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นในรูปแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อาจจะไม่ได้ หวือหวามากนักนะคะ แต่น่าจะเป็นความรักใหม่ๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนทำงานเก่งด้วยนะคะ หรือคุณจะเจอคนคนนี้จากการทำงาน หรือความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ได้มี เรื่องราวหรือไม่ได้มีการ take action มากนัก แต่จากที่เราเห็นเนี่ยจะเริ่มมีการ take action มากขึ้นนะคะ แต่มันก็เต็มไปด้วยความเป็นตัวของตัวเอง คนคนนี้อาจจะหน้าตาดีมากๆ มีเสน่ห์มากๆ ฐานะก็ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็มีความเป็นตัวเองสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็เลยแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป โดยมีการนำความเป็นตัวของตัวเอง รวมถึงตัวคุณด้วยนะ ตัวคุณก็น่าจะมีความเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์มันก็เลยอาจจะเป็นการคุยกันอยู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นในรูปแบบของการคุยกันอยู่ แต่ในการคุยเนี่ยมันจะมีการ take action หรือมีการแสดงออกมากขึ้น แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ระบุสถานะนะคะ ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ใน 72 ชั่วโมงเนี่ยความรักความสัมพันธ์ก็จะมีการ พูดคุยมากขึ้น เรียนรู้กันมากขึ้นนะคะ ราศีที่เราเห็นจะมีราศีกุมนะคะ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เราก็เสริมความรักช่วงนี้คุณควรใช้สีฟ้านะ สีฟ้า สี น้ำเงิน สีน้ำทะเลนะคะ แต่ถ้าเรื่องของการเงินคุณใช้สีทองนะคะ หรือสีเหลือง สีเขียวนะคะ ประมาณนี้ เลขนะคะที่เห็นนะ เลขนำโชคของคุณเนี่ย มีเลข 10 นะคะ เลข 9 เลข 17 นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ วันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย